ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวนะครับจนมืดนะครับวันนี้ก็นำเสนอนะครับตรวจเช็คซ่อมแอร์ Engineering นะครับ อาการก็คือคอยล์เย็นทำงานคอยล์ร้อนไม่ยอมทำงานนะครับ เดี๋ยวเป็นรุ่นอะไรเนี่ยส่องไฟ ดูก่อนครับเนี่ย Engineering น่าจะใช่นะครับ Engineer หรือเปล่า อ๋อ Engineer Engineer โทษทีครับ Engineer อ่ะ Engineer นะครับ อ่ะก็ช่างแมวเอ้ยช่างเมย์นะครับช่างเมย์ มอบ
ใช่ก็
อ่า เปิดฝาแกะฝานะครับ ไฟเนี่ย ไฟ
เนาะตัวเดียวเนาะ
ถืออ่าไอ้ตัวเดียวแล้วเลื่อนออกได้เลยนะใช่ปะเกาะด้านหลัง เหยียบเหยียบ ครับสูงหลังคานะครับ ตัวเดียวปะ ใช่ไหม อ่าง้างได้เลยปะ ได้ไหม นี่ดูสีมีด้านหลังเปล่า ออกมากันนะครับ มองไม่เห็น มีข้างหลังปะ มีข้างหลังตัวนึง นี่จะปล่อยหลังอีกตัวนึง ตัวล่างครับ ของตัวสั้นคันเลย เหยียบได้เหยียบได้ ตัวล่างล่างล่าง ตัวล่างหนึ่งตัวครับ ฝาครอบก่อนนะครับ ตอนนี้แอร์ข้างล่างก็เปิดอยู่แต่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ ไม่เห็น เอามาส่งมานี่ ช่วงนี้ก็ช่างแมวครับมา มาไขควงมา สลับกัน สลับฝั่ง พื้นที่ไม่อำนวยนะ โอ้โห โอ้โหไม่เป็น ไม่มีมั้ง
อ๋อ
มีตัวเดียว เอาฝาเดี๋ยว สองด้านหลังนะใช่ไหมยึดฝา ฝาไม่มีอ่ะจะออกได้เลย
ไม่เป็นไร
ด้านหน้ามีไหม ด้านหน้าไม่มีนะครับโอเคยกออกเลย ยกข้างหลังยกข้างหลังเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันแมนบ่แมวมันติดแมว ตัวนี้ยกออกมา
แรงออกไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ออกเลย มาพัด โอเค ที่มีครับเอ้าใครมาถอดสายแล้วไหม
เออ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  ระวังนะเว้ย
ส่องมา
ใช่หลุดมันวะ
ดูไฟกัน ไฟมีนะครับไฟมี ไฟลายมี คอย
ใช้ท่อสายนะ
เปล่านี่ไงตัว timer เนี่ย
เอา
นี่นี่เขาถอดออกไหม เสียแล้วมั้ง ช่างไหนถอดไว้ไม่รู้เนี่ย หน่วงเวลานะครับ timer อันนี้ไฟมา ไฟมา ไฟ control ไม่มานะครับ เดี๋ยววัดวัดก่อน ดูมิเตอร์นะครับ ไฟมาสองร้อยยี่สิบหรือยังนะครับ
โอ้มันบ่มาสั่งนี้
อืม ไฟ control ไม่มา ดูก่อนไม่ไม่มั่นใจนะครับต้องวัดอย่างเดียวนะครับ เช็คก่อนนะครับ เป็นที่กล่องข้างล่างไม่สั่งขึ้นมาหรือเปล่า
บ่ได้มั่งคอเย็น
แปลงคอยมาหรือเปล่า ตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ วัดกัน ทำอะไรกัน โอเคไฟสองร้อยห้าสิบมานะครับ วัดคอยคอยไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้มา โอเคเดี๋ยวเทสดูกันครับ
ที่รอ รอมันอยู่
อืมสั่ง control นะครับตอนนี้ สั่งคอยแม็กแม็กนะครับเลี้ยงแม็ก โอเคไฟ ลองสั่งดูกันนะครับว่า เท่าไหร่ กินกระแสไหมคอมทำงานไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยว กิบแอมกัน จับกระแสนะครับ คือว่าอันอ่ะตัวนี้นะสีแดง เอานี้สีเหลืองนะ อืม อ่ะข้างบนข้างบนใช่ไหม
อ่ะตึ๊บ
อ๋อครับนี่นะครับจับเห็นไหม
อืม ตึ๊บ เอา
อืม อ๋อผิดผิดครับตัวนี้ครับ จิ้มลายครับโอเคทำงานนะครับ อืมทำงานที่สามจุด ห้า
ตึ๊บ
โอเค
เอาไปยังเรามาใส่มัน
โอเคไฟ control ไม่มานะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์สั่งจาก
ใช่ครับ
ไม่มา กัดสายหรือเปล่าหรือยัง
หนูกัดสายบ่จ้ะแมว เป็นไตจ้ะ
ไม่รู้อ่ะสองนี้กัน
โมโนปื
ต่อสายเส้นนี้กลับกันนะครับ control แม็กแม็กไม่เสียนะครับคอมเพรสเซอร์ อะไรดีหมดนะครับ
บ่บ่เรือเนี่ย มันไปปุยบ่
อืม
ไม่สั่งไม่สั่งอาการไม่สั่ง
อืม ดูข้างล่างนี่ ได้สาย
เส้นสีขาวบ่
อืมน่าจะใช่ สายเดี่ยวเนี่ย
ฟังปูนลงไปได้น้องแมน
ไล่ไปเอาประกอบกันใช่ไหม โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่า แมกเนติกต่างๆไม่เสียนะครับ
ใส่รถได้แม่เนาะมีลมง่ายๆเด้
อืม ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง
มันฟังปูนเหมือนกันแต่มันคาด
อืม
คาดฟังปูน
ขาดง่ายมากสายมันทนมาก ไม่น่าจะขาดง่ายๆนะ ปิดภาพกัน โอเค ใช่ข้อฝานะครับ ดูครอบครับ
เดี๋ยวนะจับจับไว้ก่อน
อืม
พลิกมัน
อืมโอ้ย จะบาดมือไหมเนี่ย ครอบไป ข้างล่างเขาก่อนครับ
เอาเข้า
อืมอืม ขาล่างเขาก่อน อืม ตรงไหมตรงนั้น พอดีไหม
คิดว่า
อืม
เอาได้ละ เราบอกมึงอ่ะ
อืม มันก็อยู่อย่างนี้นะต้องครอบฝาครับ
ก็เดี๋ยวครบนะ
อืม
จะข้าม
อืม อืมอืม อ่าอ่าขันฟันไว้กัน มืดนะครับ
กระปุกกระปิกอยู่ตรงนี้
อืมอย่างนี้อ่ะกระปุกก็ได้อ่ะ Engineer
มาล่างเดียวครับ คุ้มค่าเลย หมดครับรถไปไกล เสียเว้ย ซื้อสังกะสีให้เขารีดร้องบางอย่างดีนะ ฝนค่อยหมดหัว
อ๋อ นี่วะ
เข้าไปทำไม โอ้ยเบิดแหงทำหิ้วน้ำมันไปแล้ว จุดเก้าสิบคุ
หืม
สิบคุกุลางนะ
เอา มันสิหลายแท้
ว้าโทษเอาจะในกระบอกเอาใจกระบอก สิบคุ
อืม
ไปจนไม่แอด นี่ตัว
เนาะอ่ะ ไป
มันเก่าหรือไง อืม
เอาเดี๋ยว เอาช่างแมวก็จะครอบสิ
มันแม่นบ่นะ มันคือเติงเยิงอยู่สิ
อ๋อ แม่น แล้วดันฝานี่เข้าเข้า
เบิ่งดีเด้ เปิดมาแล้ว <laughs> บ่ได้มือง่ายแล้ว ใช้ทางล่างก่อนบ่ ปึ๊บ นะ
เดี๋ยว
ทางล่างก่อน
ได้
ทางเทิงเราเห็นอยู่ทางล่างเราบ่เห็นนะ
เกาะ เกาะด้านล่างกันนะ
อืมสไลด์เลย มือตีสไลด์ปึ้ง อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อืม มาก็ตี ตีตีนี่เขา
อืม อ่าเอา
นั่นหัว
ฝืนๆ เอา อ๋อ เป็นล็อกอะไรป่ะเดี๋ยวปลดล็อกก่อนหน่อย
อืมเนี่ยเอาเอาเข้าแล้วไปเลย
ต้องใส่ข้างในนะก่อน
ถ่ายอยู่นี่นะ
อืม
เออเข้าละโอเคโอเคเข้าละเข้าละเข้าละ เข้าละคันนี้ก่อน
อืม นี่ครับ ต้องใช้ความรุนแรงหน่อยนะ อ่ะโอเค
ทางนั้นบ่มีรถ
อืมเดี๋ยวเช็คล่างอีกที
เบิ่งดีแล้วบ่
อืมยังมีไม่มีขาแล้ว
เดี๋ยวได้ขึ้นมาอีกดิ
อืมเอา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  stop ไหนละไอ้ timer เมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้ก็ ลงมาเช็คดูที่คอยเย็นนะครับ พัดลมทำงานนะครับ แต่คำสั่ง สั่งครูไม่ออก
ลองรีโมทอีกทีใช้ได้เปล่า
ใช้ได้อยู่ครับแป๊บนึง พัดลมก็หาย พัดลมก็ fan mode อ๋อคูนี่เปล่านี่ไง
อืม
อ๋อ นี่ครับ เป็นที่ โหมดนะครับโหมดโหมดโหมดที่รีโมทนะครับตั้งไม่ตำแหน่งคูนะครับ
อืม
มีหน้าเลย อืม น่าใช้ได้
ได้ละซีดละของทำงานละ
อืม
พูดละ
น่าจะทำงานแล้วมั้ง
ซีดละ เสียงผิดปกติละซีดมาละ
อืมโอเคครับ
อืมซีดมาละ
เป็นที่รีโมทนี่เอง อืม โอเคนี่ครับ ช่างก็
แต่ละอย่างก็คือกันละ
ไม่ได้ดู ตั้งยี่สิบห้าโอเค
อืม
รีโมทเพิ่งซ่อมเมื่อกี้เองนะครับ
เย็นแล้วปะเนี่ยเดี๋ยว
อืมเย็นแล้วครับ
ผมซีดละ
โอเคครับก็เป็นที่คำสั่งรีโมทนะครับ พอดีเมื่อกี้รีโมทเสียก็เช็คซ่อมรีโมทไปสักครู่ครับ แต่ก็ไม่ได้ดูปุ่มนะครับ โอเค นี่ก็เย็นเจี๊ยบแล้วครับ
เปิดฝา เย็นเจี๊ยบเลยไม่เย็นเลย
อ่ะ อ่าเดี๋ยวก็เย็นแล้วครับนะครับ เย็นแล้วครับ
หน้าร้านอะไม่เย็นนะช่าง
อ่ะโอเคครับ อ่ะมาทางนี้ใช่ไหม
มันในไอเนี่ยเอากระดาษไปติดไม่กระดกเลยฝั่งที่เปลี่ยนมอเตอร์
โอเคครับ ช่างแมวขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม
ค่ะค่ะ
แอร์ Engineer นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้านะครับ
Engineer
สวัสดีครับ